วันนี้เป็นวันปีใหม่ของพวกเราชาวแฟลตและเนื่องจากเพื่อนป๋องนั้นลากลับไปเยี่ยมบ้านที่บ้านนอก พิธีกรเราจึงได้คนใหม่มาหุ่นดีเท่ smart สาวกรี๊ด และเขาคนนั้นก็คือ รังเองครับ
อย่าโหค่ะอย่าโห
ใช่ครับน้ำมะลิพูดถูก
ตื้อไปเลยดิ
ใจเย็นครับใจเย็นครับ เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับผม เนื่องจากจะขึ้นปีใหม่ทั้งทีเนี่ยนะครับ เราก็จะมาสรุปเรื่องราวที่ผ่านมาทั้งปีของชาวแฟลตเราครับ
ใช่ครับ และรางวัลวันนี้เรามีด้วยกันถึง 3 รางวัล รางวัลแรกเป็นรางวัลที่สุดของความป่วนแห่งปี ขอเชิญผู้เชิญรางวัลครับ หล่นนะ
ผู้มอบรางวัลได้แก่ ขอเชิญเจ๊งอ
เจ๊งอ เจ๊งอยังไม่ชัดเลยอ่ะ
ช่วยเลือกหน่อยนะครับว่าใครจะมอบรางวัลดี
ใครอยากจำมาจำมาไปเถอะ
ไม่เป็นไรครับ เรามาดูผู้เข้าชิงกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมคนแรกก็คือ
สวัสดีทุกคน ถ้าหากว่าผมจะขออนุญาตค้นตัวคุณชิดชัยเนี่ย ทุกคนคงจะไม่ว่าอะไรใช่ไหมครับ นี่มันเงินเจ๊งอ
มีเรื่องที่สองนะครับ ไปฟังกันเลยครับ
อันธพาลเหรอ
ผมสัญญานะครับ พี่น้องชาวแฟลตว่าหลังจากนี้ปีใหม่แล้ว ผมจะปรับปรุงตัวใหม่เป็นหลังคนใหม่ครับ
เรามาฟังเรื่องของผู้เข้าชิงรางวัลที่สุดของความป่วนคนต่อไปดีกว่าครับบอส
เอาแรงๆเลยน้อง มีเท่าไหร่แทงมาให้หมดเลย
แรงกว่านี้นะฮะ แน่ใจนะครับ
แน่ใจ
เฮ้ย
ไอ้ป๊อต ไอ้พฤติกรรมแบบนี้เนี่ย มันใช่พฤติกรรมของคนหรือเปล่าครับ
โอ้โห นี่ได้ทีขี้แพะไหลเลยนะแก
ได้ทีกี่แพ้ไล่มาฟังกันต่อดีกว่าครับ
นี่เหมือนรอยเลือดจริงๆด้วยอ่ะ
ผมเลยบอกครับว่ามันเรื่องใหญ่ ไม่รู้ป๊อตไปทำอะไรมา ลูกหมา
เฮ้ย ป๊อตฉันเองก็สงสัยเหมือนกันนะว่าแกเนี่ยเป็นใครมาจากไหนเหรอ
โอ้โห แล้วถ้าฉันรู้ฉันจะมาอยู่ที่นี่อ่ะ
นี่ฉันเองนะก็ยังสงสัยตั้งแต่วันแรกที่แกมาถึงที่แฟลตเลยตัวนี่เลอะเลือดไปหมดเลยแล้วก็มาเรียกพี่พีทว่าแม่แม่แม่ฉันยังคิดเลยว่าแกคือหลินปิง
เฮ้ยพี่พีทไม่ใช่หลินหุ้ย
เหรอ
แค่ขาย
เค็ม
ผู้ที่ได้รางวัลที่สุดของความปวดนะครับก็คือลันเบิ้งป๋อง
ขอบคุณครับ เฮ้ยไอ้ป๊อตคนที่ได้รางวัลน่ะคือฉันไม่ใช่แกเอามานี่
ถึงรางวัลต่อไปครับรางวัลเพี้ยนได้โล่เรามาดูผู้เข้าชิงกันดีกว่าได้แก่ได้ครับแต่สิ่งที่เป็นจริงเนี่ยมันยิ่งกว่านั้นอีกครับ ชิงรางวัลคนที่สองสำหรับรางวัลเพี้ยนได้โล่ ได้แก่ พี่พีท
ฉันเนี่ยนะเพียนได้โล่
อย่าเพิ่งเถียงสิครับพี่พีทผมว่าทุกคนเราไปฟังกันก่อนเลยดีกว่าเชิญครับ
ยังกับเหรอ เฮ้ยให้ว่าให้แม่นแม่นเนอะอยากให้ว่าให้แม่นแม่นเนอะจะเป็นตู้หรือจะเป็นแกจะเป็นแกหรือจะเป็นตู้ ช้างอยาก น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมาตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวงมีเขียวตายงวงเรียกว่างามีหูมีตาหาง
นี่รังบอกตรงๆนะรังจำไม่ได้เลยว่าคนไหนช้างคนไหนพี่พีท
ได้รับรางวัลนี้นะครับจะได้รับกระเช้าของขวัญจากร้านเจ๊ง้อนะครับ
การขอเชิญเจ๊ง้อครับ
ของดีต้องร้าน
เจ๊ง้อ
ของเด่นต้องร้าน
เจ๊ง้อ
ของมีคุณภาพต้องร้าน
เจ๊ง้อ
ของ
เจ๊ง้อ
ยังไม่ได้พูด
แหมเพื่อนนัดให้ค่าโฆษณา20โฆษณาสัก180เชียว
อ่ะคนที่ได้รับรางวัลเพี้ยนได้โลก คือพี่พีท ตั้งแต่วันที่เธอได้รับตำแหน่งนี้มา เธอก็ได้
โอ้ยพอแล้วเพื่อนนัทนี่ไม่ใช่ประกวดนางสาวไทยนะครับ
อย่างคุณพีทเนี่ยน่าจะได้รางวัลขวัญใจหมีแพนด้ามากกว่า
ขอบคุณค่ะ
แล้วพรุ่งนี้อย่าลืมเอากระเช้าไปคืนที่ร้านอ้วนนะ
ไม่ได้ให้เลยเหรอคะ
อ้าวจะเอาจริงเหรอเอาจริงก็จ่ายค่าของมา
งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไปคืน
ได้ถ่ายเลย
ขอบคุณค่ะ
ทำฉันทำกันจริงๆเธอถูกใจ หรือดีกว่าใครๆที่เธอเคยเจอจะเอายังไง
เอาอย่างนั้นเลยครับพี่ชิดชัย
มันต้องเอาแบบนั้นแหละ ถูกต้องแล้วครับ การที่จะบอกรักใครเนี่ยก็บอกกับเขาตรงๆไปเลย ประกาศกลางงานเอาให้มันยิ่งใหญ่อลังการดาวล้านดวงสิ
งั้นตกลงว่าเดี๋ยวนัทเนี่ยจะเปิดโอกาสให้พี่พาทีนะขึ้นไปบอกรักพี่พีทบนเวทีเลย
เฮ้ย เขินน่ะ
อะไรของแก
ฉันเขินแทนเขา
เฮ้ยคราวนี้ประสบความสำเร็จแน่ๆ
สำเร็จอะไรกันเหรอ
เอาละครับก่อนจะถึงการประกาศรางวัลสุดท้ายของค่ำคืนนี้นะครับในฐานะที่ได้รับการอุดหนุนจากลูกค้าทุกท่านมาตลอดทั้งปี ต่อไปจะเป็นการกล่าว
ไร้สาระ
ของเจ๊สวยและเฮ้ยกล่าวขอบคุณไม่ได้กล่าวไร้สาระ
ครับ
งั้นเชิญพบกับคำขอบคุณของผู้อาวุโสประจำแฟลตกันดีกว่า เอาละครับหลังจากใจหายใจคว่ำกันไปแล้วนะครับ
ครับเรายังมีอีกหนึ่งรางวัลที่จะประกาศในค่ำคืนนี้นั่นก็คือรางวัลหวานได้ใจครับ เรามาฟังกันนะครับว่าจะมีคู่ไหนกันบ้าง
นี่คู่นี้ยังไม่เท่าไหร่นะครับมีคู่หนึ่งคือ
คู่นี้ออกเป็นแนวหวานอมขมกลืนครับ โอ้ส่วนคู่นี้เนี่ยออกแนวแปลกๆครับ
เอาละครับตอนนี้ผลรางวัลอยู่ในมือผมแล้วนะครับ
แต่ไม่ใช่เพียงเท่านั้นนะครับยังมีโอกาสสำหรับทุกคนในงานที่จะทำคะแนนเป็นผู้ชนะคู่หวานได้ใจในค่ำคืนนี้
ใช่ครับสำหรับผู้ที่ออกมาสารภาพรักกันตรงนี้นะครับ
มีไหม
หวานได้ใจประจำปีนี้นะครับได้แก่พี่ดาวลอยกับพี่ชิดชัยครับ
เชิญพี่ชิดชัยขึ้นบนเวทีเลยครับเชิญเลยครับ
น่ารัก
รับไปเลยครับรางวัล
เอาเลย
ไป ไปลงหน้าโลกจะเจอที่รัก
ไม่ใช่เพลงนี้บ้าเหรอ
งั้นเอาใหม่ งั้นอย่างนี้เนี่ยป๊อตจะเล่นให้กับพวกเราชาวแฟลตทุกคนเลยครับ ทางเก้าอี้มา
เอาเลย
เอามันๆนะป๊อต
มา